สวัสดีครับเมื่อเช้าดูข่าวเขาบอกมีคนเรียนจบมาปริญญาหลายใบไปหางานทำไม่ได้เลยอัดคลิปร้องไห้ความรู้ความสามารถก็มีวุฒิการศึกษาก็มีแต่ไม่มีใครรับไปทำงาน นะครับผมเห็นข่าวแล้วมันก็ดูแปลกๆนะดูเศร้าใจจังคืออย่างนี้ครับ ผมเองก็เป็นนายจ้างเป็นเจ้าของกิจการมานานแล้วตอนนี้อายุก็หกสิบกว่าหกสิบปีแล้ว ก็อยากจะฝากนะอย่างผมเนี่ยผมอยากจะรับทนายมาทำงานเนี่ยผมก็ต้องคิดว่าทนายคนเนี้ย อันดับแรกเลยเข้ากับผมได้ไหมความรู้ความสามารถเนี่ยนะถึงแม้จะมีนะครับแต่ต้องดูว่าสามารถเข้ากับผมได้ไหม ทัศนคติตรงกับนายจ้างไหม และสามารถที่จะสร้างประโยชน์อะไรให้ให้กับผมได้ไหม นะครับผมไม่สนใจนะครับว่าเขาจะเรียนจบมาจากไหน ไม่ว่าจะจบมาจากราชภัฏรามคำแหงสุโขทัยธรรมศาสตร์จุฬาอันนี้ผมไม่เคยให้ความสนใจเลย นะครับอย่างกรณีรับทนายมาเนี่ยก็ต้องดูว่า หนึ่งมันพูดกันพูดภาษาคนรู้เรื่องไหมเข้ากับเราได้ไหมดูแล้ววัฒนธรรมทัศนคติตรงอ่ามันตรงไปตรงมากับเราไหมความรู้ความสามารถธรรมดาก็พอแล้ว นะคนเก่งก็คงไม่มีใครมาอยู่กับเราหรอกครับนะก็มีแต่คนที่เขาต้องการ หาความรู้หาประสบการณ์อยู่กับเราคนเก่งมากๆหาเงินหาทองได้ เขาคงไม่มาทำงานกับเราเพราะนั้นเราก็เลือกคนที่เหมาะสมกับตัวเรากิจการของเราดังนั้นใครที่เป็นลูกจ้าง นะเวลาไปสอบสัมภาษณ์เนี่ยมันก็ต้องดูว่ากิจการนั้นเขาทำอะไรเขาต้องการอะไรเวลาเรานำเสนอเนี่ยมันก็ต้องพูดให้ตรงกับความต้องการของนายจ้าง ไม่ไม่ไม่ต้องไปพูดอะไรที่เวอร์มากหรอกความรู้ความสามารถที่มันโอเวอร์เนี่ยนะหรือเกินไปเนี่ยบางทีนายจ้างก็มองว่าโอ๊ยมันเก่งขนาดนี้จะมาอยู่กับกูได้หรือ นะเขาก็ไม่รับเพราะอะไรสักพักเดี๋ยวก็ไปหางานใหม่ คนทะเยอทะยานมากๆก็ไม่เหมาะเป็นลูกจ้าง นะเพราะลูกจ้างเนี่ยมันจะมาหวังรวยไม่ได้ชื่อมันก็บอกเป็นลูกจ้างก็กินเงินเดือนอย่างเดียว กินเงินเดือนอย่างเดียวเพราะนั้นใครที่ทะเยอทะยานมากนายจ้างก็ไม่รับอย่างผมผมก็ไม่เอาทะเยอทะยานมาก นะบางคนจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจบเนติบัณฑิตจบนั่นจบนี่ต้องการนั่นต้องการนี่ผมว่าคุณไปทำงานที่อื่นดีกว่าเพราะว่าลูกจ้างเนี่ยมาหวังรวยไม่ได้ แต่มันอาจจะเป็นอาชีพที่มันได้เงินเดือนแน่นอนทุกสิ้นเดือนเพราะฉะนั้น การที่เราสมัครงานนะครับเราก็ต้องดูว่านายจ้างเขาต้องการอะไรนำเสนอให้ตรงใจก็จบแล้วไม่เกี่ยวกับวุฒิการศึกษาหรอกครับสมัยนี้โลกมันเปลี่ยนแล้ว เขาต้องการผลลัพธ์เขาต้องการผลงานไม่ต้องการลีลาไม่ต้องการปริญญามาเป็น ตัววัดที่เขาจะตัดสินใจจ้างหรือไม่จ้าง เห็นว่าดีมีประโยชน์แชร์ด้วยครับสวัสดีครับ